เอาขึ้นเลย
มาขึ้น
มอกเอาจีนมันหวานเนี่ยลุงชัยก็ พอแล้วนามันจะสุกลำไป
ถ้าว่ามาได้เจ้าไอ้ควาย
มันจะสุกลำไป
มันนั่งหัวโป่งไง
อ่านี่ผิดกฎเนอะผิดสัญญาเนอะ มันว่าถ้าอู้ผมม่วงอู้ตบปากนะ มาเลยเสียมจัดให้จัดให้เลยลุงชัยสัญญากันว่ายาย ถ้าอู้ผมม่วนตบปากมาเสียมตบ ลุงชัยอู้ผมม่วนใส่เสมก่อนเสมตบไปแหงหรอก อ้า ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
มาปะกันแหมแล้วนะครับสำหรับคลิปทำอาหารหลังจากห่างหายกันไปจัดเมินวันนี้ผมกับลุงชัยจะมาทำเมนูแกงผักกาดแมวครับใส่จิ้นควาย ครับผม
ทิ้งลูกไปเปิดไฟ
ครับผมวันนี้ผมกับลุงชัยนะครับสัญญากันไว้ว่าจะอู้กันม่วนๆอู้กันเพราะๆนะครับ ถ้าไข่อู้บ่ม่วนโดนตบปากสองกำครับ เปิดไฟอย่างครับ
อ๋อ
ครับผมไปเปิดแล้วครับลุงชัย มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับเพื่อบับเป็นการให้เสียเวลาครับ สำหรับผักที่ผมนำมาทำแกงในวันนี้นะครับดูครับปลอดสารพิษขนาดครับ มีก้าหอยของหนอนนะครับเจาะกินใบไม้ครับนักขนาดครับ
มันกดดึงแต่ แม่นอ
ครับผม
มีกระหูอ่ะ
แม่นครับเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับนอป่ะลุย วันนี้ไข่คนใดคนหนึ่งนะครับปากต้องบืนนะครับ ให้ผักครับ ใส่ผัก ใส่ผักเลยครับครับผมลุงชัยสายจ้างก่อนครับ
อืม จ้าง
ลุงชัยใบนงใบเน่าเฮาไม่ใช่จะเอาตัวนะครับ เด็ดออกมาอย่างอี้ครับลุงชัย เอาใส่ตึงหักเลยครับลุงชัยครับซ้าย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  ซ้ายซ้ายซ้ายเสร็จแล้วก็โตบครับ โตบครับแล้วก็บีบครับนะครับออกมาก็เป็นลักษณะนี้ครับ รับประกันความลำครับ สำหรับเมนูนี้ครับ ดูหน้าหน้าพอพอท่าทางน่าจะกลัวโดนตบปากนะครับ วันนี้ลุงชัยครับยิ้มอย่างเดียวครับบักก้าอู้ครับ บักก้าหงุดหงิดครับ ถ้าหงุดหงิดนะครับหรือว่าอู้บ่เพาะ ปากมีบืนครับงานนี้ครับ และนี่ก็จะเป็นจิ้นงัวนะครับผมจะนำไปย่างนะครับ ย่างไฟแล้วก็นำมา ใส่แกงนะครับใส่แกงผักกาดดูครับ
พอไปถึงไอจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงไอจะเบิ้ลน้ำมัน คือน้องแกงควันตายจังมันสาวมอ
นี่เป็นบะแควนนะครับ เราจะตำ อ่อยหน้าของแกงผักกาดครับ ทำให้มีรสชาตินะครับเข้มข้นแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมด้วยครับ
ทำมาแขวนแล้ว ใส่เครื่องเลย แต่งหน้าอย่างวัวครับ กระจาย
เพราะนี่มันต้องตำแยก อันนี้ตำแยก
ไปไป เนี่ย
เข้าใจแล้วครับนี่ตำบะแควนตำให้มันเลือกก่อน ลุงชัยเอาจิ้นไปย่างไปถ้าเสียดายจิ้นควายเบอร์มาใส่แกงผักกาด
เสียดายอ่ะ
ซื้อมากี่ร้อย
ที่มันต้องถาม ทางหานะนี่ขิงน่ะ
เข้าใจ เอาใส่อย่างอื่นอย่างแควนเอาซ่าเอาลาบอย่างแควนเนี่ยมาใส่แกงผักกาด ลุงชัย ปอล่าลุงชัยปอล่าไม่ต้องเอามันสุก ปอก่อน
ห้าอย่างห้ากำลังย่าง
มอกอย่างอันนะมอกจีนหวานกันแล้วนะ
เออ
ปอละปอละเอาขึ้นเลย
สักกำก่อนโอ้
เอาขึ้นเลย
มาขึ้น
มอกเอาจีนมันหวานเนี่ยลุงชัยก็ พอแล้วนามันจะสุกลำไป
ถ้าว่ามาได้เจ้าไอ้ควาย
มันจะสุกลำไป
มันนั่งหัวโป้งไง
อ่านี่ผิดกฎเนอะผิดสัญญาเนอะ คนว่าถ้าอู้ผมม่วงตบปากนะ งั้นเลยเสียมจัดให้จัดให้เลยลุงชัยสัญญากันว่ายาย ถ้าอู้ผมม่วนตบปากมาเสมตบ ลุงชัยอู้ผมม่วนใส่เสมก่อนเสมตบไปแหงหรอก อ้า อ๋อพอแล้วบอสุกหรือยัง เอาข้าวนึ่งมากินกับดีกว่าบาปไปต้องใส่แกงผักกาดแล้วลุงชาย อาเสียดายจิ้นควายงามขนาด
เอาซอยอ่ะ
เออซอยกินกับข้าวนึ่งดีกว่าปะ
เออ เออ
เป็นน้ำแล้วบ่ะ
ยิ่งซื้อมาอย่างผักกาด
มันแน่ว่า อันนี้ก่อนอันนี้มาเดี๋ยวเซมจะสอน เวลาย่างจีนลุงชายโคตรมันมาทางเพน้อยโคตรมันมาทางเพน้อยนะครับเนอะ เออแล้วก็เอาอันนี้วางเนี่ยมันวางได้แหมล่อลุงชาย อันก็ ถ้าอี้บ่ได้ลุงชาย เนี่ยเวลาย่างจีนพอไว้เนอะนี่เป็นสูตรลับเฉพาะของเสมเอง นี่ มันก็จะเวยน้อย โอเคครับผมเรามาตำเครื่องแกงกันเลยดีกว่าครับ เครื่องแกงก็จะมีประมาณนี้นะครับ หอมเตียม ฮากหอมป้อม พริกขี้หนูแห้งหรือว่าพริกแต้แห้งแล้วก็ หอมบัวซอยนะครับอันนี้ผมจะซอยก่อนนะครับเพื่อง่ายต่อการตำครับ ใส่ลงไป โคกไปไหนสากสากสาก ครับผมต่อด้วยจักไข่กับข่าครับผมเกือบลืมครับ ตำพอเลือกได้ตี้เติมกะปิลงไปครับ อ่ะผมใช้ตำต่อ ครับผม ล้างบนผ้าตำ ครับ ต่อไปผมจะซอย ชิ้น